นักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรี ไปยังต้นสังกัดของท่านนะครับ ครับก็ จากภัยช้างป่านะ ซึ่งวันนี้ทราบว่าท่านมีประชุมเป็นโอกาสอันดีครับ ที่ท่านจะได้มารับทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนจังหวัดจันทบุรี ปัญหานี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ ปัญหานี้ลุกลามใหญ่โตการแก้ปัญหาที่ผ่านมาล้มเหลวทั้งหมด นะครับที่เป็นต้นสังกัด นั่นก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ท่านปัญหานี้อย่างเร่งด่วนครับ นี่คือสิ่งที่เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากภัยอากาศหรือสภาพบรรยากาศแบบนี้เนี่ย เราจะอยู่กันยังไงครับ ถ้าภาครัฐที่มีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 15 ปี มีการขยายพื้นที่ความเสียหายทุกวันอย่างต่อเนื่อง ทรัพย์สินของประชาชนเสียหาย พืชผลทางการเกษตรถูกทำลาย ร่างกายและชีวิตประชาชนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก อีกทั้งความสูญเสียในโอกาสที่จะสร้างรายได้จากการประกอบอาชีพ รวมทั้ง ความหวาดกลัวหวาดผวา กับการที่ต้องดำรงชีวิตอยู่บนความไม่ปลอดภัย ซึ่งไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่า พิจารณาตัวเองลาออกจากตำแหน่ง และเรียกร้องให้
มนตรีลาออก เรียน นายวรา
กรัฐมนตรี ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี สิ่งที่ส่งมาด้วย แถลงการ
สีแดงอยู่นะครับดังนั้น เราจึงไม่ได้